ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมเชฟบุญเชิดนะครับซึ่งเป็น Executive Chef อยู่ที่โรงแรมเดอะทวินทาวเวอร์นี่นะครับ ภูมิใจเสนอนะครับ อาหารเจวันแรกนะครับวันนี้วันที่สามสิบนะครับถึงวันที่เก้าเป็นเทศกาลกินเจนะครับซึ่งเราจัดทุกปีอยู่แล้วที่ห้องอาหารโกนทิกนะครับ อันนี้จะจัดเมนูเป็นพิเศษให้นะครับสำหรับแขกที่มารับประทานที่ห้องอาหารโกนทิกนี้นะครับมีเจทั้งหมดประมาณเจ็ดอย่างนะครับสำหรับอาหารร้อนนะครับแล้วก็ยังมีพวกสลัดเจ นะครับมียำเช่นส้มตำเจนะครับ ยำรวมมิตรเห็ดเจนะครับมีเผือกทอดนะครับ แล้วก็มีซุปเสฉวนเจนะครับต่างๆนะครับซึ่งมี มะระตุ๋นเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เป็น ไฮไลท์ของเราก็คือ หมี่ซั่วนะครับหมี่ซั่วเจนะครับซึ่ง กินเจเนี่ยเราจะ ถือว่าใครทานพวก เส้นหมี่แล้วเนี่ยนะครับเป็นพวกเส้นต่างๆเนี่ยจะอายุยืนยาวนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกซุปเสฉวนนะครับแล้วก็ยังมี ทอดมันเห็ดนะครับทอดมันเห็ดอร่อยมากนะครับทอดมันเห็ด แล้วก็ตามด้วยเป็น ผัดผัก เบญจรงค์นะครับน้ำพริกเผาเจนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นมะระตุ๋นเห็ดหอมนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นผักย่างนะครับก็จะมีพวกฟักทองมี เห็ดหอมมีมะเขือเทศมีแตงฝรั่งนะครับแล้วก็มีพริกหวาน นะย่างแล้วก็ราดด้วยซอสเจนะครับต่างส้มตำนะครับ อันนี้จะเป็นเมนูพิเศษให้ในช่วงเทศกาลเจนี้เท่านั้นนะครับเราจัดทุกปีนะครับส่วนทางด้านในก็จะเป็นอาหารอินเตอร์ของเรานะครับก็จะมีอาหารเยอรมันฝรั่งเศสอิตาเลียนนะครับอยู่ในบุฟเฟ่นะครับแล้วก็มีอาหารไทย ต่างๆแล้วก็อาหารจีนแล้วก็มีซุ้มอาหารญี่ปุ่นซึ่งจะเป็นพวกซูชิแล้วก็ข้าวหน้าปลาต่างๆนะครับแล้วก็มีสลัดบาร์นะครับทางด้านของหวานก็จะเป็นของหวาน สไตล์ฝรั่งเศสแล้วก็ผสมขนมไทยแล้วก็น้ำแข็งใสของเรานะครับซึ่งแขกชอบมากครับ